จบภารกิจเนชั่นลีกนักตบยางโลกเที่ยวเมืองไทยก่อนโพสต์ถึงแบบนี้ ผลการแข่งขันอย่างที่ทราบกันไปแล้ว ว่าอิตาลีสามารถเอาชนะญี่ปุ่น 3-1 เซต 25-17 25-17 21-25 และ 25-20 คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ในประวัติศาสตร์ไปครองได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากการแข่งขันได้ปิดฉากลง บรรดานักกีฬาระดับโลกที่เดินทางมาแข่งขันที่บ้านเรา ก็ถือโอกาสใช้เวลาพักผ่อนในกรุงเทพกันหลายราย โดยนักกีฬาของโปแลนด์ทีมอันดับ 3 ในการแข่งขันหนนี้หลายคนนำโดยคามิล่า วิสคอปกา มาวินาสมาเซก ยุสนาลิเซียก และอากเนซ่าคอนเนลุก ที่ได้พากันไปเที่ยวตึกมหานคร วัดอรุณ และวัดพระเชตุพนวิมลมังคาราม ก่อนได้โพสต์ภาพอวดความสวยงามของบ้านเรา ให้บรรดาแฟนคลับทั่วโลกได้เห็น พร้อมแคปชั่นว่า กรุงเทพเมืองที่สวยงาม ฉันจะกลับมาที่นี่อีกครั้งสักวันหนึ่ง ที่โพสต์โดยคาเมล่า วิสคอปกา ส่วนมาวินาสมาเซกได้เขียนว่า ขอบคุณประเทศไทย ที่นี่กลายเป็นสถานที่พิเศษในใจฉันเรียบร้อย ขณะที่นักตบทัพทีมบราซิล ได้ไกด์นำเที่ยวกิตติมศักดิ์อย่างปอป้อซับซิรี แต้รัตนชัย นักแบดมินตันทีมชาติไทย ที่มีความสนิทสนมกับกาบี กัปตันทีมชาติบราซิล ก็ได้พาจูเลีย อิซาเบล บลักมัน อันนาแคโรลีนา ดาซินวา มาคิสคาเนโล และพิซิลล่า ดาลอย ไปเที่ยววัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยอันนาแคโรลีนา ดาซินวา ได้เผยว่านี่คือความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้ และจะอยู่ในใจฉันตลอดไป นักตบลูกยางสาวบราซิลได้โพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ ขณะที่พอซิลล่าดาลอยได้โพสต์ว่า ขอบคุณคุณปอป้อมาก พวกเรามีความสุขมากกับประเทศไทย และการไปเที่ยววันนี้กับคุณ